เจอเอาชิ้นสุดท้ายแม่ลูกอ่อนซื้อทอดมันมากินเจอไข่แมงวันคาในปากอีกเต็มๆเป็นอีกเรื่องราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2เผยถึงเรื่องราวของสาวคนหนึ่งที่แวะตลาดในอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิเพื่อซื้อกลับข้าวมารับประทานทั้งแกงเขียวหวานปลากรายกับทอดมันแต่เมื่อกินทอดมันไปถึงชิ้นสุดท้ายกลับเจอเรื่องสุดช็อกโดยเรื่องราวครั้งนี้ระบุว่าสาธารณสุขจังหวัดหรือเจ้าหน้าที่ตลาดช่วยกันตรวจสอบถึงหลักสุขอนามัยด้วยก็ดีเจอแบบนี้แจ้งได้ที่ไหนซึ่งเมื่อวันที่ 12/1/65 ไปเดินตลาดวันพุธที่จตุรัสจังหวัดชัยภูมิแล้วซื้อแกงเขียวหวานปลากรายกับทอดมันแล้วเปิดแกะกินเลยโดยกินไปจนจะหมดจนเห็นชิ้นสุดท้ายมีไข่แมลงวันเต็มเลยอีกชิ้นอยู่ในปากพอเห็นชิ้นสุดท้ายก็คายออกมาดูมีเหมือนกันแต่มันละเอียดแล้วไม่ได้ถ่ายแจ้งไปที่ไลน์ร้านก็ไม่เห็นตอบอะไรกังวลมากเพราะให้นมลูกอยู่ตอนนี้ก็ได้แต่สังเกตอาการตัวเองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ